ปัจจุบันนี้นะครับ CPU ของ Intel เนี่ย Core ตระกูล Core ของเขาเนี่ยอยู่ใน generation ที่ 11 แล้วนะครับ หรือว่า Core i11 Gen อะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ซึ่งสำหรับพวกฝั่ง Notebook Thin and Light หรือว่า Gaming Notebook ที่เป็น Tiger Lake H อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีการผลิต 10 นาโนเมตร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะมองว่า Intel เนี่ยอยู่ใน Gen 10 นาโนเมตรไปแล้วนะครับ แต่มันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับตลาดของพวกที่เป็นพวกบ้า IT อย่างเราเนี่ยคือตลาดเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ มันยังเป็น 14 นาโนเมตรอยู่ไง ก็เป็นเรื่องที่คนทั่วๆไปที่บ้าตัวเลขนาโนเมตร ตัวเลขการตลาดตรงนี้มาแขวะกันเยอะพอสมควรนะครับ ว่า Intel เนี่ยคุณใช้ 14 นาโนเมตรมาตั้งแต่ Gen 6 แล้วนะ Skylake ปัจจุบันนี่มัน Gen 11 แล้วนะ คุณยังไม่ขยับกันอีกเหรอ ล่าสุดนี้มีข่าวออกมานะครับว่าเขาแอบขยับแล้วนะ ขยับฝั่งเดสก์ท็อปด้วย แต่ว่าขยับแบบเงียบๆ ไม่บอกไม่กล่าวเรานั่นเอง บางคนพอเห็นพาดหัวข่าวเงี้ยก็เลยอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันเรื่องใหญ่นะเนี่ยขยับจาก 14 ที่เขาล้อเลียนกันมาตั้งนานเป็น 10 นาโนเมตร มันน่าจะเป็นอะไรที่ควรจะโปรโมทหน่อยไหม ควรจะมาเล่าให้คนฟังหน่อยไหม แต่ว่าทำไม Intel เขาทำตัวเงียบๆล่ะ เดี๋ยววันนี้ผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ หลักๆแล้วนะครับ CPU ตัวใหม่ของ Intel เนี่ย มันเป็น Tiger Lake B Series นะครับ มันเป็นคนละแพลตฟอร์มกับไอตัว Desktop ที่เราใช้อยู่ปกตินะครับทำให้ตอนนี้โปรเซสเซอร์ของ Desktop จากทาง Intel Gen 11 เองมันมีอยู่ 2 อันนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นตัว LGA 1200 ที่เราใช้กันอยู่ Rocket Lake S ตัวนั้นเนี่ยยังคงเป็น 14 นาโนเมตรเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไอ้ Tiger Lake ตัวใหม่เนี่ยมันเป็น Gen 11 เหมือนกันก็จริงนะครับ เปลี่ยนเทคโนโลยีการผลิตมาเป็น 10 นาโนเมตรนะครับ ก็คือลดมาจาก 14 นะฮะ และ Form Factor Platform ของเขาเป็น BGA นะครับ ไม่ใช่ LGA 1200 คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจอธิบายนิดนึงนะครับ LGA ทั้งหลายเนี่ยมันคือ CPU ที่สามารถใส่และถอดจากซ็อกเก็ตหรือว่าเมนบอร์ดที่เรารีวิวกันบ่อยๆ ได้ แต่ว่า BGA เนี่ยมันคือชิปของ CPU ที่วางอยู่บนเมนบอร์ดไม่สามารถถอดเปลี่ยน ไม่สามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนน่าจะแบบโอ้ก็สมควรแล้วแหละที่ไม่ต้องบอกนะฮะเพราะว่าไอ้พวกชิปพวกนี้มันจะไปอยู่ในคอมแบรนด์ที่ไม่ได้เน้นการอัปเกรดมากกว่า ส่วนชื่อรุ่นเนี่ยจะยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าเขาตั้งได้ใกล้เคียงมากนะครับ รุ่นบนสุดก็จะเป็นตัว Core i9 11900K B นะฮะ มีตัว B ต่อเข้ามานะครับ Core 8 Core Thread 16 Thread เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวค่า clock เนี่ย base อยู่ที่ 3.3 และ Boost ที่ 5.3 ด้วยเทคโนโลยี Velocity Boost นะครับ ส่วน Cache โดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 24 เมกะไบต์และ TDP อยู่ที่ประมาณ 65 วัตต์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตัว TDP มันดูจะน้อยกว่าของฝั่ง Desktop ตัวปกติที่เป็น LGA อยู่พอสมควร ส่วนรุ่นต่อมานะครับก็ยังงงเช่นเดียวกันนะครับ รหัสคือ 1700B นะครับไม่มี K นะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เน้นการ overclock นะครับแต่สเปคอื่นๆมันจะใกล้เคียงกันก็คือ 8 core 16 thread เหมือนกัน clock speed ที่ 3.2 แล้วก็ตัว max จะเท่ากันนะครับ ส่วน cache ก็ 24 เมกเท่ากัน และ TDP ก็ 65 วัตต์เท่ากันด้วย แล้วหลักๆที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือไอตัวที่ไม่มีรหัส K เนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการ overclock นั่นเอง ส่วนอีก 2 รุ่นนะครับก็จะมีตัวที่เป็น Core i5 แล้ว Core i3 นะครับ Core i3 น่าสนใจนะ เพราะว่าตอนที่เป็น Gen 11 ของฝั่ง Desktop ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัว Core i3 มาเลยด้วยซ้ำนะครับต่ำสุดก็ Core i5 นั่นแหละ ตอนนี้มีมาแล้วอ่ะมาว่าเรื่อง Core i5 ก่อนนะครับ เป็น 6 Core 12 Thread เหมือนกัน รหัสคือ 11500B โดยรวมแล้วจะเหมือนกับ 11500 ธรรมดาหมดเลยนะครับ Velocity Boost ตัวนี้จะขึ้นไปที่ 5.3 กิกตามสเปคที่เขาบอกมานะจริงๆแล้วจะถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ตัว Core i3 นี่แหละที่น่าสนใจมากกว่านะครับ รหัสคือ 11100B นะครับ จะเป็น 4 Core และ 8 Thread นั่นเอง ซึ่งเป็น 4 Core 8 Thread ตัวแรกของตัวฝั่ง Desktop ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Base Clock ที่ 3.6 GHz และ Boost ที่ 5.3 เหมือนกันด้วย Velocity Boost ส่วน Cache ลดไปที่ 12 MB และ TDP 65 วัตต์เท่ากับตัวอื่นครับ สเปคที่พูดไปเมื่อกี้หลายๆคนอาจจะงงนะครับ ผมก็งงไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าโอเคก็คือผมแปลของเขามา มันว่ายังไงผมก็ต้องว่าไปอย่างนั้นนะครับ ที่ผมงงๆเลยก็คือจะ Core i3 หรือว่าจะ Core i9 เนี่ยคือค่า clock มันใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะมีแค่จำนวน core ต่างๆ ที่แตกต่างกันไป แล้วก็ฟีเจอร์การ overclock ที่ตัว Core i9 เนี่ยจะรองรับสูงสุดเท่านั้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าก็ข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากผมแล้วกันนะ เพราะว่าผมแปลเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน Memory ที่รองรับเนี่ยก็จะเป็น DDR4 Native ที่ 3,200 MHz นะครับ ขนาดสูงสุดก็ที่ 128 GB นะครับ ชิปกราฟิกยังคงเป็น Intel Iris Xe ที่ติดมากับพวก Tiger Lake อยู่นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าบางทีเราก็ยังคงต้องใช้พวกชิป onboard อยู่ไงถูกไหมกลุ่มตลาดตรงนี้นะครับ ก็ดูแล้วสาวกเดสก์ท็อปแบบ PC DIY อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจนะครับ เพราะว่าถึงแม้สเปคอะไรต่างๆ มันจะดูดีค่า TDP มันจะต่ำน่าจะไม่ร้อนก็จริงนะครับ แต่ว่าคือมันเป็น BGA อ่ะคือคุณไปหาซื้อมาใส่เมนบอร์ดของคุณไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนที่จะยิ้มเนี่ยก็จะเป็นพวกแบรนด์ต่างๆนะครับ พวก vendor ต่างๆ ที่เขาสามารถลดต้นทุนได้นะครับ ไม่ต้องเอา CPU ที่เป็น LGA มาแล้วคอม gaming แบบประกอบเสร็จจากโรงงานเนี่ยสามารถใช้ CPU แบบ BGA ได้เลยทั้งที่ประสิทธิภาพเนี่ยมันใกล้เคียงกัน ตัวท็อปสุดยังคงสามารถ overclock ได้นะครับ ก็เป็นเหมือนการแบ่งตลาดแบ่ง segment อีกอย่างหนึ่งของทาง Intel แต่ว่าไอตัวของฝั่ง Desktop ที่มันเป็น DIY LGA เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะสับไปเป็น 10 นาโนเมตรหรือเปล่า แต่ว่าณเวลานี้ไม่มีข่าว